สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะลอง stream เกมดูนะครับ ก็สำหรับคนที่ ติดตามช่องผมนะ ก็คิดว่า ทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเล่นพวกเกมแนว Hack and Slash นะครับ พอดีผมไปเจอเกมหนึ่งมานะฮะ ชื่อเกม Achilies ไอ้เหี้ยอ่านตั้งนานครับอุ๊ยขอโทษพูดคำหยาบครับ โดนแบนไหมเนี่ย ผมก็เพิ่งเคย stream นะฮะ ก็เกมนี้มันจะเป็นเกมแนว PoE เนาะ เป็นแนวแบบ Diablo Titan Quest อะไรพวกเนี้ย เป็นแนวแบบกรีกนะฮะ มุมมองมันก็จะล็อกมุมมองให้นะ แล้วก็มี skill มีผัง passive อะไรอย่างงี้ด้วย แต่มันจะเป็นแนวแบบกรีกๆแล้วก็เนื้อเรื่องแบบดุดันนะฮะ อ่ะ ก็มาเริ่มกันเลย จริงๆผมเล่นไป แป๊บหนึ่งละ ก็ เล่นให้ดูแล้วกันว่าเผื่อแบบใครอยากเล่นนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจไปเล่นใหม่แหละ ผมเล่นแบบความยากแบบง่ายนะ จะได้เล่นแบบ easy easy ขี้เกียจศึกษาเยอะนะฮะ เพราะว่า เกมมันก็ต้องศึกษาเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู passive ก่อนนะ ทุกคนก็จะแบบ oh my god นี่นะฮะ skill tree นะครับผม โอ้ดูดิ นี่คือผัง passive นะครับผม นี่ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะหมด ผมก็อัพมั่วๆไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ก็มี skill point แล้วก็อัพไปตาม point นะฮะ นี่มันก็จะมีแบบ อันนี้ทำอะไรได้นะ ก็ลองเล่นดูนะฮะ ไม่แน่ใจ แต่ผมว่ามันน่าจะมีบิวอยู่เนาะ เดี๋ยวนะ ผม stream นี่มีชื่อไหมเนี่ย มันตั้งชื่อ stream ยังไงวะ ไลฟ์สดเล่นเอาฮาอ๋อ นี่ไง เกมแนว Hack and slash Achilies เขียนไงวะ Achilies ก็คือตัวละครกรีกนะครับ ที่ไปบุก โรมันหรืออะไรสักอย่างอะที่มันเอาม้าโทรจันเข้าไปอะน่าจะประมาณนี้นะ ในเนื้อเรื่องก็ Achilies มันก็ไปบุกแล้วมันก็ตายนะพอตายปุ๊บมันก็เหมือนเข้ามาในดินแดนเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ให้เรามาฟาร์ม เพื่อจะกลับไปนะครับ ลองเล่นกันดูสนุกดีนะ นี่เป็นไง ไป เดี๋ยวนะต้องปรับแต่งด้วยนี่ว่าเราเล่นเกมอะไรปะ ใช่ปะ ทำไม่ได้หรอ ไม่เคย stream มันใน YouTube เท่าไหร่ แต่ stream ใน YouTube ไปก็ไม่มีคนดูเท่าไหร่เนาะ อ๋อนี่ไงเกม เจอละนี่ตรงนี้ achilies Legend Untold 2022ว่าเกมใหม่อยู่นะ นี่ ไงล่ะ อ่ะไปลุยกันต่อดีกว่า ไป stream อาจจะมี delay เล็กน้อยนะครับผม แต่มุมกล้องมันเปลี่ยนไม่ได้นะมันก็จะเป็นล็อกๆเนี่ย ไม่ค่อยชอบมุมกล้องเท่าไหร่ผมว่า
The smith must be close, but when I finally meet him, what shall I say? That some voice ordered me to find him? This must be the bandit camp Virtus mentioned.
มันจะให้ไป หา ใครสักคนนะ อ้าวมาถึงก็เจอพวกศัตรูเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องตบมันให้หมด เดี๋ยวดูเทค
So,
นิคการเล่นนะ
you're the one who's been slaughtering me men like pigs. Tell me what you want, or you'll get an arrow between your eyes.
Supposedly you and your band
That
in that.
you've got besides the kill him.
ไม่ต้องสนใจในเรื่อง ครับเรา บวกเลยสปาร์ตันไม่ใช่นี่กรีก นี่มีปาโล่เลยนะครับ ปาโล่แล้วก็กดกลับมาเหมือนคล้ายๆกัปตันอเมริกวย
See him, boys?
มาเด้ นี่แล้วก็จะหลบแบบ Dark Souls นะครับผมอาจจะ ปับปับอาจจะ ปัก เรียบร้อย easy จ้ะ
Kill the bastard!
ปาโล่ครับแล้วก็ปับกลับมาอุ้ยนั่นหลบได้ มาเด้ ติดพิษครับผมใช้ขวานติดพิษนะ นี่มันจะมี item มันก็จะมีความสามารถแต่ละอันนี่ขวานผมเป็นแบบทัดพิษโคตรแรง เฮ้ยได้โล่ใหม่มาครับผม เฮ้ยเพิ่ม damage ด้วย ระดับเราไม่ต้องมีนี่แล้วปะ นี่เราเน้นเพิ่ม damage ดีไหมระดับเราไม่ต้องมีกัน physic นี่ damage reduction ลบ 15% ไม่จำเป็นหรือเปล่า โอ้แต่โล่นี่โคตรอึดเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องอึดหน่อยวะ ผมว่าอึดหน่อยก็ดีนะใช่ไหมผมว่าอันนี้มีปลาดาวกระจายนะครับมี craft ของ แล้วก็มีพวก item ต่างๆนะ แล้วก็นี่น่าจะเป็น quest เกมก็น่าจะมีประมาณนี้มันถูกอะ100 กว่าบาทแต่สนุกนะผมว่าภาพก็ดีนะ
These gates lead to the inside of the mountain.
ใช้ Unreal Engine
They must be opened by some kind of lever.
เอา มันไม่ให้เปิดต้องไปทำอะไรก่อนนะ เอาเด้
I found a lever.
เราจะหลบ นี่มี stamina ด้วยนะ เราจะมาฟันแบบรัวๆมากไม่ได้
Fine.
ตอดสีเขียวเนี่ยคือ stamina ถ้าเราฟันมากๆมันก็จะหมด แล้วเลือดมันไม่ regen เองนะ ต้องดื่มยานะดื่มยา เพราะงั้นผมว่าเรื่องดนตรีก็ค่อนข้างสำคัญนะ อันนี้ผมเล่นมาแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังพิจารณาว่าจะซื้อดีไหมก็ ดูประมาณนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตอนต้นเกมก็ประมาณนี้ฮะ skill มันจะน้อยกว่านี้นิดหน่อย แต่ผมชอบตรงมันมีความแบบมันมี build มี item อะไรเงี้ย มันก็เล่นเพลินๆดีนะฮะ แต่เกมน่าจะไม่ยาวมากนะ มัน100 กว่าบาทเอง อะ
And another one.
ปุ๊บปุ๊บ
That was easy. I don't have time for that now.
เรียบร้อย easy เก็บ item ก่อนฮะ ปุ๊บ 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 ขอมาเปิดประตูตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับเฮ้ยมีคนเข้ามาดู2
The gates should be open now.
คนด้วย ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม อันนี้เป็นเกมแนว POE Last Epoch อะไรพวกนี้นะ ผมก็ลองซื้อมาเล่นดู100 กว่าบาทนะครับผม achilies นะ ตอนนี้ไม่รู้ลดอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าภาพมันสวยดีนะ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ อ้าวออกไปซะ แล้ว
This must be some kind of abandoned stronghold.
ตาจะไหล
A very old stronghold. It's moving. It's moving.
อุ้ย ต้องสู้ปะ นี่ครับหลบตับโซ เกมมันจะมีความแบบคล้ายๆ POE 2อะนะ แต่ว่า มันจะมีหลบแบบ Dark Souls แล้วก็แบบว่าเป็น มีแบบฟาร์มของอะแบบ POE อะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็น hack slash แล้วก็มีเลข damage บอก skill ก็มีหลากหลายนะ เนี่ย skill มันจะมีให้เลือก นะครับผม แต่ผมเอา skill heal มา นี่นะฮะ จะมี skill อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโดดทีแบบสปาร์ตัน แล้วก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะว่าใช้อาวุธอะไรได้บ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนทุบพื้นนะ แต่ว่าผมใช้ขวานมันแรงสุดละ FC ครับพี่ สวัสดีครับ
This place is huge.
เอา กากเลยกู โอ้โหโคตรอึด แล้วมันจะมีหลอด stamina ด้วยนะฮะถ้าเราฟันมากๆจนแบบมันจะหมดแล้วเราก็จะหยุดฟัน ต้อง เหมือนเกมตระกูลโซอะแต่ว่าเป็นแบบแนว mini and slash นะ แล้วก็แต่ว่ามันมีปรับโหมดง่ายมันก็เล่นง่ายหน่อยมันไม่ได้แบบโหมดยากหมดเลย สาย casual อยู่แล้ว
What's going on with me?
โดนอะไรวะ เฮ้ยบอสเนี่ยลูกกะโหลกอะ
Shrine.
อ๋อนี่
Monster is this?
โอ้โหบอสยังกากเลยนี่ดูดีตีสองทีครึ่งหลอด เฮ้ยแต่มันโหมันแรงว่ะ ปึ๊บ นี่นะป่าโลก นี่อันนี้คือวางฮิวนะเราก็จะแบบ อุ้ยได้ skill point เลยเหรอโคตร easy อ๋อนี่นะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆจุด warp POE นะแบบประมาณว่า เราสามารถมาพักตรงนี้นะฮะแล้วก็อัพ skill ต่างๆได้เนี่ยพอกด rest ปุ๊บเลือดเราก็จะเต็มนะครับแล้วก็มาอัพ skill กันตรงนี้ได้ เอานี้ดีไหม Successful Combat Restore Armor Amount อยากได้ damage เลยชอบ damage เฮ้ยอันนี้มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ไอ้นี่โคตรดีอยากได้เนี่ย อ้าวไม่ให้ Counter Attack After Successful อ๋อไม่ได้มันต้องอัพอันนี้มาก่อนมา โอ้ยแค่มันใช้กี่ point วะ ไม่ได้วะสงสัยต้องอัพอันนี้มาเรื่อยๆอ่ะ แย่เลยฮะ อันนี้ก็ได้มั้งมันมี counter attack หลายอันเลยวะ skill unlock อ๋อเข้าใจแล้วคือพออัพปุ๊บมันจะเหมือนได้ skill unlock มา น่าจะเป็น skill ใหม่เลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจในเพิ่งเล่นเหมือนกัน เอ้าเห็นได้เลย เฮ้ยหมากัดกันนะครับผม ต้องมีบ้างนะครับการเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้าน อ๋อให้เดินบนเสาเหรอเฮ้ยจะตกไหมอ่ะ
During battle, these narrow passages would have been great for defense. Even no sign of the smith. Maybe he just...
เหี้ยตัวโคตรใหญ่ แต่ขวานกูแรงจัดอะ ดิกูแต่มันตีแรงจังวะเฮ้ยอะไรวะหลบไม่ได้เหรอ
I have to keep
โอ้ ช้านะนายเนี่ย โคตรเจ็บเลยแม่งตีโคตรแรง เดี๋ยวผมต้องหาโล่อันใหม่นะไม่ได้ของเลยวะ วิ่งไปฟันครับผม จริงเลย มัน ไอ้ counter attack มันกดตรงไหนวะผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ต้องไปอุ๊ย แม่งเหมือนเกมตระกูลโซเลยวะแต่ว่าแม่งเราตีแรงไง ถ้าเราตีเบานี่หนักเลยอันนี้เราตีแรงมันก็ง่ายหน่อย แต่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะผมปรับโหมดให้มันง่ายแล้วเปล่า อ๋อนี่ไงมันจะมีปรับนู่นนี่นั่นนะ control เดี๋ยวด่วน บล็อกมีไหม ไม่มีเอ้า อะไรวะนึกว่ามีบล็อก ไปลุย เฮ้ยเลือกครึ่งหลอดแล้วเพิ่งเห็น ยานับดื่มสดชื่น อุ้ยน้องแมงมุม ไงเราอยู่วะ ไฟอะไรวะนะอุ้ยมีสองตัว ไม่คิวแล้ววะ โดนตีไม่กี่ทีตายเลยเนี่ยเอาจริงต้องเล่นดีๆ มาดิพี่ติดพิษแล้วไงอ่ะเอ้ยพูดคำหยาบอีกแล้วโดนแบนหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว อุ้ย ปาโล่ไปครับวะ เอ้านี่เราไม่มีโล่เหรอเนี่ยโอ้โหเล่นมาตั้งนาน ก็กด ultimate ไปปุ๊บมันจะเหมือนปาโล่ไปแล้วแต่มันต้องดึงกลับมาด้วยนะเนี่ยปุ๊บไม่งั้นมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหมีสองตัวเว้ย เฮ้ยจะตายแล้วเพิ่งเห็น ยากมัน อันนี้คืออะไรอ๋อ buff นี่นะมันจะมีเหมือน buff เพิ่มธาตุด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นธาตุความมืดปะพอกด buff ปุ๊บ damage โคตรแรงตี309ปั๊บ ภาพสวยนะผมว่า อย่างน้อยเกมก็มี10 ชั่วโมงบวกๆอ่ะคุ้มเชื่อผม ซื้อมาเล่นนะสนุกชัวร์ อุ้ยบอสอีกแล้ว
Yet another
โอ้ย เฮ้ยแต่เราตี มันแรงอยู่ประเด็น
I'm able to see you.
แต่มันก็ตีเราแรง แลกกันไปแลกกันไป ต่างคนต่างตีแรงเสมอกลาง1-1เฮ้ยดาบ ใหม่
I think I can see the end of this tunnel.
ใครวะ หนุ่ม ไอ้หนุ่มผมยาว แป๊บนึงนะดูดาบใหม่ครับ โอ้ยเฮีย80โคตรแรงอ๋อแต่มันเป็น two hand มา โอ้ โหบางลงเยอะเลยอะเอาไงดีวะทุกคนเราเน้นแบบ damage ปะ สายหลบกลิ้งเอานะ
No!
No, if you
Let's out.
don't understand.
ไม่อ่านเรื่องครับ คุณไม่เข้าใจนะ
No, it's you who doesn't understand.
ไม่แกนั่นแหละไม่เข้าใจ
I've been forging weapons and armor for years, only for...
ใครกันแน่ไม่เข้าใจกันแน่ เราจะ craft อาวุธ สุดเทพ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นพวกสมิธนะครับ
So I should inform.
เป็น
I did.
ช่างทำอาวุธสุดเทพ แค่มันมี warp ด้วยโคตรเท่โคตรอันตราย ไงหนู
These luminous circles are quite... <sighs> Listen. Listen, if you need my help, I need to know whether you're not just another glory and loot-seeking brawler.
บอกว่า นายต้องการให้ฉันช่วยนั่นแหละแต่ฉันก็อยากให้
Greece has enough of them already.
นายรู้ว่า อะไรสักอย่างภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแม่นยำโอเคขอบใจไปก็คงน่าจะไปคราฟอาวุธแหละผมว่า
It is...
แล้วจุด save อยู่ไหนไม่มีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ อยู่ดีๆก็มากัด เอ้ย หายแล้ว โอ้โหสองมือมันช้าว่ะมันแรงแต่มันช้าเนี่ยดูดิ ขวานมันเร็วกว่านะ ดูดิ ไม่ไหวว่ะผมว่าต้องใช้มือเดียวนะ ช้าเกิน ไม่ไหวบ้างนะ <coughs> สเต็ปผมไม่ดีขนาดนั้นนะเด้ เนี่ยใช้โล่น่าจะดีกว่า โล่กันฟิสิกส์เยอะๆ กันฟิสิกส์เยอะๆอันนี้ดีสุดละโล่สุดอึด อันนี้ใส่อุ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ ปาระเบิดด้วย อันนี้อะไรเนี่ยโดนอะไรไม่รู้สถานะอะไรสักอย่าง
Another venture ahead of me. And I have even more questions and fewer answers. The dead rising from their graves.
เจอจุดวาร์ปแล้ว
Monsters I've known only from legends prowling the roads. Soldiers under a man whom I trusted
โอเค เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
to kill me, and these damned apparitions.
น่าจะตรงนี้มัน สามารถ save ได้นะผม
It felt like they were looking for me.
เนี่ยตรงนี้ก็คือเรามันจุดวาร์ปตรงนี้ แล้วก็กด rest ปุ๊บ แล้วก็กด save and exit ออกไปเลย อย่ามาไลฟ์ใหม่ไม่มีคนดูแล้ว เหงาเกินครับผม ไปแล้วสวัสดี